จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะเด็กๆ และขอสวัสดี ท่านผู้ปกครองทุกๆคนนะคะ วันนี้พบกับครูปุ๋ยอีกครั้งค่ะ เด็กๆทุกคนคงมีความสุขนะคะ เด็กๆทราบไหมว่า สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับปีนักษัตรที่สอง ปีฉลูหรือปีวัวนั่นเองนะคะ และในวันนี้ครูปุ๋ยจะพาเด็กๆทุกคนเลยค่ะ มาเรียนรู้กับกิจกรรม สิบสอง นักษัตรนะคะ นักษัตรคือชื่อรอบเวลากำหนด สิบสอง ปีเป็นหนึ่งรอบ เรียก สิบสอง นักษัตรนะคะ โดยกำหนดให้นะคะ สัตว์เป็นเครื่องหมายประจำปีนั้นๆ และก็จะเปลี่ยนไปทุกปีค่ะ จุดประสงค์เพื่อให้เด็กๆได้รู้จักชื่อของสัตว์นะคะ ประจำปีนักษัตร สิบสอง นักษัตรค่ะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้กับกิจกรรม สิบสอง นักษัตรนั้น ครูปุ๋ยมีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปฟังกันเลยนะคะ เด็กๆขาตั้งใจฟังด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปฟังกันเลยค่ะ นิทานเรื่อง สิบสอง นักษัตร นานมาแล้ว มีเง็กเซียนฮ่องเต้ ต้องการสัตว์ สิบสอง ตัว เพื่อมาเป็นสัญลักษณ์ประจำปี โดยกำหนดให้สัตว์ต่างๆ แข่งขันกันว่ายน้ำ ข้ามแม่น้ำมารายงานตัว ใครถึงก่อนได้ตัวแรก จะได้เป็นสัตว์ประจำปีแรก หนูกับแมวเป็นเพื่อนรักกัน และไม่ชอบน้ำ จึงตกลงกันขอเกาะหลังวัวเพื่อข้ามแม่น้ำ แต่พอใกล้จะถึงฝั่ง หนูกลับผลักเจ้าแมวตกน้ำ และกระโดดแซงหน้าวัวเข้าเส้นชัย ทำให้หนูกลายเป็นสัตว์อันดับที่หนึ่ง ได้ปีชวด ตามด้วยวัวขึ้นมาเป็นอันดับที่สอง ได้ปีฉลู ถัดจากวัวก็เป็นเสือที่วิ่งหอบแฮกแฮกแฮก ได้ลำดับที่สาม ปีขาน จากนั้นก็มีกระต่ายเกาะขอนไม้มา กลายเป็นลำดับที่สี่ ได้ปีเถาะ ตามมาด้วยเจ้ามังกรตัวใหญ่ๆที่มัวไปหยุดให้น้ำฝนกับชาวบ้าน ได้ลำดับที่ห้าปีมะโรง หลังจากนั้นก็มีเสียงร้องของเจ้าม้าฮี มาแต่ไกล แต่ก่อนที่เจ้าม้าจะถึงปรากฏว่า มีเจ้างูตัวเล็กที่ซ่อนอยู่ในกีบม้า โผล่ออกมาทำให้ม้าตกใจเสียหลักล้มลง งูขึ้นฝั่งก่อนได้ลำดับที่หกปีมะเสง ม้าเลยได้ลำดับที่เจ็ดปีมะเมีย และมีแพะ ลิง ไก่ ขึ้นแพมาด้วยกัน แพะได้ลำดับที่แปดปีมะแม ลำดับที่เก้าลิงได้ปีวอก ลำดับที่สิบไก่ได้ปีระกา และก็มีเจ้าสุนัขที่มาช้าเพราะมัวแต่สนุกกับการเล่นน้ำ เลยได้อันดับที่สิบเอ็ดปีจอ อันดับสุดท้าย คือลำดับที่สิบสองเจ้าหมูที่กินมากไป และเผลอนอนพักระหว่างทาง ได้ปีกุล ฟังกันเพลินเลยนะคะเด็กๆสนุกไหมเอ่ยนิทานเรื่องสิบสองนักสัตว์ ครูปุ๋ยมีคำถามมาถามเด็กๆด้วยนะ เด็กๆทุกคนต้องช่วยกันตอบนะคะ น้องฟ้าใสคะในนิทานเรื่องนี้มีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัวคะ อะไรบ้าง แล้วเอ๊ะสัตว์ตัวไหนนะที่เป็นเพื่อนรักกันค่ะน้องกีตาร์ อะไรนะคะ อ๋อ เจ้าหนูกับเจ้าแมว ไหนน้องกีตาร์ลองทำท่าทางและเสียงของเจ้าหนูกับเจ้าแมวให้คุณครูและเพื่อนๆดูสิคะ กีตาร์ทำแบบนี้ค่ะเด็กๆค่ะมีเสียงร้องอย่างนี้นะคะแมวแมวเสียงร้องของ แมวแล้วยังมีอีกค่ะมีแบบนี้นะคะเด็กๆจิ๊ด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 เสียงร้องของ เจ้าหนูนั่นเองนะคะ หนูกับแมว ข้ามน้ำได้อย่างไรคะน้องสมาย สมายจะตอบใช่ไหมคะ สมายบอกว่า หนูกับแมวข้ามน้ำได้โดยการเกาะหลังเจ้าวัวมานั่นเองนะคะไหนสมายลองทำท่าทางและเสียงของเจ้าวัวให้คุณครูและเพื่อนๆดูสิคะ สมายทำแบบนี้ค่ะเด็กๆมีเสียงด้วย มอ มอนะคะ แล้วสัตว์ที่เข้ามาเป็นลำดับที่หนึ่ง คือตัวไหนคะน้องอิน น้องอินคนเก่งตอบได้ด้วยนะคะตอบให้ได้นะตั้งใจฟังอยู่แล้วใช่ไหมคะ น้องอินตอบว่า สัตว์ที่เข้ามาเป็นลำดับที่หนึ่งคือ หนู เลยได้ปีชวดไปครองนะคะ ยังมีอีกค่ะยังมีอีกนะคะยังมีอีกมากมายค่ะน้องอลิสคะอลิสบอกหน่อยได้ไหม สัตว์ตัวไหนนะที่เข้ามาเป็นลำดับที่สองค่ะอลิสบอกว่าสัตว์ที่เข้ามาเป็นลำดับที่สองก็คือ เจ้าวัวนะคะเจ้าวัวก็คือปีฉลูนั่นเองค่ะ มีใครจะบอกหน่อยได้ไหมว่าลำดับที่สามและลำดับที่สี่คือสัตว์ตัวไหนนะ นั่นไงน้องฮิวตันน้องฮิวตันทำท่าทางแบบนี้ค่ะเด็กๆค่ะ อย่างนี้แล้วก็เรามีเสียง นี่คืออะไรคะเด็กๆตอบหน่อยคือ เสือหรือปีขานได้ลำดับที่สามนั่นเองและมีท่าทางของฮิวตันอีกค่ะฮิวตันทำอย่างนี้ค่ะ วิน่ารักจังตัวอะไรเนาะ ตัว กระต่ายนะคะหรือปีเถาะได้ลำดับที่สี่หมดหรือยังคะเด็กๆคะ ยังไม่หมดค่ะเด็กๆช่วยกันหน่อยคนเก่งต้องช่วยกันนะคะ เอ๋ ลำดับที่ห้าและลำดับที่หกเป็นสัตว์ตัวไหนคะ น้องลาน่าช่วยหน่อยค่ะ ลาน่าบอกว่า ลำดับที่ห้าคือ คืออะไรคะ น้องลาน่าบอกว่าคืองูตัวใหญ่ๆใช่ไหมคะคือปีมะโรงงูใหญ่นะคะแล้วมีอีกค่ะ อีกอะไรคะลูก อ๋อ งูตัวเล็กๆใช่แล้วค่ะและลำดับที่หกคือปีมะเสงงูเล็กนั่นเองนะคะ เด็กๆคะยังมีอีกนะคะยังไม่หมดค่ะ ลำดับที่เจ็ดล่ะคะ และลำดับที่แปดล่ะคะใครจะตอบคะ น้องมิเชลมิเชลว่าไงคะ มิเชลบอกว่าลำดับที่เจ็ดคือ ม้า ม้าหรือปีมะเมียนะคะร้องยังไงคะลูก ร้องดังอี อีใช่ไหมคะ แล้วมีอีกค่ะลำดับที่แปดล่ะคะ มีเสียงร้องเลยค่ะเด็กๆ เสียงร้องดัง แบะ แบะคือ เจ้าแพะนั่นเองใช่ไหมคะ แพะหรือปีมะแม่นะคะ น้องพอชยกมือขึ้นค่ะเด็กๆ น้องพอชคนเก่ง มีทำท่ามือด้วยนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ และอย่างนี้ค่ะ แสดงว่าน้องพอชอยากตอบลำดับที่เก้าและลำดับที่สิบใช่ไหมครับลูก ลำดับที่เก้าคืออะไรครับน้องพอชคนเก่ง พอชบอกว่า ลิง อ๋อ ลิงหรือปีวอกนั่นเองนะคะ แล้วลำดับที่สิบล่ะคะ พอชทำแบบนี้ค่ะเด็กๆ อะไรคะ ไก่นะคะ ลำดับที่สิบ ปีไก่หรือปีระกานั่นเองนะคะ หมดหรือยังคะ ยังไม่หมดค่ะ ยังมีอีก น้องอิง ยกมือขึ้น จะพูดอะไรคะ อ๋อ ลำดับที่สิบเอ็ดคือ สุนัขหรือปีจอนะคะ แล้วลำดับที่สิบสอง ลำดับสุดท้ายล่ะคะ คือ หมูหรือปีกุลนั่นเองนะคะ แล้วเด็กๆสงสัยกันไหม ทำไมไม่มีปีแมว แมวหายไปไหน เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นคะเด็กๆ เจ้าแมวถูกเจ้าหนูผลักตกน้ำไป มาไม่ทันเวลาค่ะเด็กๆ จึงไม่ได้รับการแต่งตั้ง ลำดับเป็นปีนักษัตรนะคะ นับตั้งแต่นั้นมาค่ะ หนูกับแมวเลยเป็นศัตรูกันนะคะ เรามาทบทวน สิบสอง นักษัตรอีกรอบนะคะเด็กๆ หนึ่ง ปีชวดหนู สอง ปีฉลู วัว สาม ปีขาน เสือ สี่ ปีเถาะ กระต่าย ห้า ปีมะโรง งูใหญ่ หก ปีมะเสง งูเล็ก เจ็ด ปีมะเมีย ม้า แปด ปีมะแม แพะ เก้า ปีวอก ลิง สิบ ปีระกา ไก่ สิบเอ็ด ปีจอ สุนัข สิบสอง ปีกุล หมู เด็กๆ ได้รู้จักชื่อของสัตว์ ซึ่งมีทั้งหมด สิบสอง ตัว และได้รู้จักปีนักษัตร สิบสอง นักษัตรนะคะ ตั้งแต่นักษัตรปีที่หนึ่งจนถึง สิบสอง นะคะ แล้วเอ ปีนี้ตรงกับปีนักษัตรปีที่เท่าไหร่นะคะ ถูกต้องค่ะ ปีนักษัตรที่สองนะคะ ปีฉลูหรือปีวัว แล้วปีหน้าล่ะคะเด็กๆ ปีหน้าจะตรงกับปีนักษัตรปีที่เท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ ตรงกับปีนักษัตรปีที่สามนะคะ ปีขานเสือนะคะ เด็กๆคะถ้าเด็กๆอยากทราบว่าตัวเองนะคะ เกิดปีนักษัตรอะไร เด็กๆสามารถสอบถามจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วเด็กๆก็จะได้รู้ทันทีเลยค่ะ ว่าตัวเองนั้นเกิดปีนักษัตรอะไรนะคะ วันนี้ครูปุ๋ยขอตัวเด็กๆไปก่อนนะคะ และขออวยพรให้เด็กๆทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าลืมรักษาระยะห่างด้วยค่ะ บ๊ายบายนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ